สวัสดีค่ะ ตอนนี้เวลา 1 ทุ่มตรงนะคะ หลังจากกลับมา ชาโบก็หลับ มันก็งีบหลับยาวเลยนะคะ หลับตั้งแต่ บ่ายสองกว่าๆจนตอนนี้1 ทุ่ม1 1 2 3 4 ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวกินอะไรดี ไปทำข้าวยำเกาหลีฉบับ เท่าที่มีแล้วกันนะคะ ไป ข้าวนะคะ ก็มีมะเขือเทศแครอท แล้วก็ไข่ไก่ โบใส่น้ำมันงาลงไปด้วยนะคะ เยอะไปไหมเนี่ย ถ้ามีกิมจิจะดีมากเลยนะคะทุกคน เมื่อเช้านะคะ ที่โบเข้าเมืองไป เพราะว่า เหมือนแบบศูนย์ภาษาหรือศูนย์อะไรสักอย่างนี้แหละค่ะเขานัดโบไปเนาะไปดูเอกสารนะคะต่างๆ แล้วก็คุยเรื่องที่จะเรียนภาษา ซึ่งเมืองที่ไปก็คือเมืองที่โบไปบ่อยๆนั่นแหละซังมาโลนะคะ ก็คือไม่ไกลจากที่นี่20กว่าโล แต่พอดีว่าโบอยู่คนเดียวแฟนโบไม่อยู่นะคะ ทีนี้นะคะโบก็เลยต้องไปคนเดียวแล้วแฟนโบก็เลยจองตั๋วรถไฟให้นะคะ ตั๋วรถไฟจากที่เนี่ยไป ในเมืองนะคะ ก็คือ ใช้เวลาเนี่ยประมาณ 16 นาทีนะคะ ในการเดินทางของรถไฟก็ไปถึงก็ รถไฟอันเนี้ยเอาจักรยานขึ้นไปได้ด้วยนะคะโบก็เลยเอาจักรยานไปด้วยพอไปถึงก็ปั่นจักรยานไปที่ที่ เขานัดนะคะ ก็จากสถานีก็ประมาณ 4 กิโลค่ะ ก็นัด 9:30ก็ไปเข้าไปนะคะ เขาก็มีการแบบตรวจเอกสารต่างๆของโบที่มีนะคะ ที่แบบไปรายงานตัวกับ พวกหน่วยตรวจคนเข้าเมืองอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็ตรวจเอกสาร แล้วก็คุยเรื่องเรียนเรื่องนัดเวลาเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สุดท้ายตอนนี้โบก็ได้คิวไปเรียนภาษาแล้วนะคะ ก็คือเดี๋ยวจะเริ่มอาทิตย์หน้าไปเริ่ม ทดสอบภาษาก่อนว่า ภาษาเนี่ยอยู่แบบระดับไหนอะไรยังไงอะไรเงี้ยจะได้แบบเริ่มเรียนถูกนะคะ ทีนี้ โบได้คิวเรียนเนี่ย2 วันต่อสัปดาห์นะคะ อยู่ที่ประมาณ 6 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ซึ่งโบอาจจะต้องนั่งรถไฟ ไปประจำนะคะ ค่ารถไฟนะคะ ไปกลับ จากที่นี่นะ ไปนู่นแล้วก็จากนู่นกลับมานี่นะคะ รถไฟค่าตั๋วรถไฟอยู่ที่ 10 ยูโรนะคะ 10 ยูโร 370 บาท ก็ นู่นนี่นั่นเสร็จประมาณใช้เวลาประมาณ 40 นาทีนะคะ อะไรเนี่ย ข้าว กินไม่หมดนะคะ <laughs> อิ่มแล้ว เดี๋ยวกลับไว้ในตู้เย็นค่อยกินพรุ่งนี้ต่อนะคะ <laughs> อีกอย่างหนึ่งช่วงนี้นะคะ ที่เนี่ยเขามี ล็อกดาวน์ ก็คือ ห้ามเดินทางออกนอกเขตนะคะ แล้วก็ให้กักตัวอยู่บ้านก็คือ ให้อยู่ในรัศมี 10 กิโลเมตร ถ้าไม่มีเหตุจำเป็นใช่ไหม ก็บอกเข้าไปในเมืองก็ แต่สวยมากคนที่เนี่ย เขาก็ใช้ชีวิตปกติ คนก็เยอะนะคะ ก็แบบสถานีรถไฟก็มีคนเดินทางเยอะแยะอะไรเงี้ย แล้วก็รถไฟที่นี่นะคะ มันจะมีอยู่2แบบ ก็คือ รถไฟที่วิ่งไปปารีสนะคะ ก็เป็นรถไฟอันนั้นรถไฟเร็วใช่ไหม แล้วก็รถไฟในภูมิภาคนี้ค่ะ ก็คือในเขตนี้ ก็คือวิ่งเฉพาะในเขตนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่โบใช้อะไรเงี้ย ก็มี2แบบนี้ รถไฟไปปารีสโบว่าน่าจะไม่มีที่ใส่จักรยานนะคะ น่าจะไม่มีจักรยานให้ขึ้นจักรยานเอาจักรยานขึ้น ไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็รถไฟที่เนี่ยมี2ชั้นด้วยนะคะ รถไฟก็ค่อนข้างที่จะ ดีค่ะ ไม่มีรถไฟแบบบ้านเรานะ รถไฟไทยอ่ะ ไม่มีนะที่เนี่ย <laughs> ตากลม อะไรนะ แอร์ธรรมชาติ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือรถไฟที่เนี่ย ตรงเวลามากแบบเป๊ะมากนะคะ ทั้งเวลาที่แบบออกจาก เวลาออกเดินทางนะคะ เหมือนเมื่อตอนเที่ยงเงี้ย โบออกมากำลังขากลับนะคะ รถไฟเที่ยงรอบเที่ยง 21 ก็คือ 21 เป๊ะเลยก็ออกเวลานั้นเลยนะคะ แล้วก็ตอนที่โบไปเงี้ย ก็รถไฟมาถึงสถานีที่โบอยู่นะก็ 8:13 ก็ 8:13 เป๊ะมากนะคะ ไม่มีเลทเลย ก็นั่นแหละค่ะ ตรงเวลามาก รถไฟที่นี่นะคะ ก็คือเวลาจะไปอย่างเงี้ย จะต้องไปรอก่อนเวลาอย่างน้อยแบบ 3-5 นาทีนะคะ แล้วก็ ที่สถานีรถไฟใช่ไหมมันจะมีชานชาลาแบบชานชาลาฝั่งที่ติดกับทางเข้าแล้วก็ชานชาลาอยู่ตรงข้าม มันจะ ไม่มีทางข้ามข้างบนนะคะเขาจะมีทางข้างล่าง มีทางบันไดลงข้างล่างนะคะให้ลอดรางรถไฟแล้วก็ไปขึ้นอีกฝั่งหนึ่งนะคะถ้าเราจะต้องไป ขึ้นรถไฟที่อีกชานชาลาหนึ่งนะคะก็คือจะต้องเดินลง แล้วก็ลอดแล้วก็ไปขึ้นอีกฝั่งหนึ่งแล้วโบเอาจักรยานไปใช่ไหมมันมีลิฟต์อะแต่โบไม่รู้ว่ามันเขาให้ใช้หรือเปล่ามีลิฟต์แบบสำหรับคน พิการอะไรเงี้ยรถเข็นอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้เอาเข้าไปนะคะโบก็ยกจักรยานลงบันได แล้วก็ยกจักรยานขึ้นบันไดนะคะแล้วก็ลองขึ้นรถไฟ ก็ครั้งแรกกับการเดินทางไปคนเดียวนะคะก็ดีค่ะได้เอาจักรยานไปด้วยก็พอไปถึงก็ปั่นเล่นๆเล่นแถวนั้นนะคะแล้วก็อยู่ใกล้ทะเลด้วยก็ ดีค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ก็ยังเย็นๆอยู่นะคะอากาศเย็นๆตอนเช้าก็ประมาณ 4-5 องศานะคะตกกลางวันก็น่าจะประมาณ9องศา10องศา ก็หนาวอยู่ค่ะ หนาวแบบ ไม่ได้หนาวมากแล้วตอนขาไปตอนที่ปั่นจักรยานไปศูนย์นั้นนะโอ้ยขึ้นควนขึ้นเนินกันทุกคนปั่นขาลอยเลย เหนื่อยมาก กินต่ออีกนะบอกว่าอิ่มพอ อิ่มแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้โบขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชมนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย